สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแอบดูแม่นกนะคะกำลังทำรังค่ะ จากกรงธรรมชาติของเราโอ้โหโผล่หัวออกมาแล้วนี่ไง น้องผ่องสีนะคะโผล่หัวออกมาแล้วมาจับจองรังนะคะ เตรียมจะวางไข่ นี่ก็ยังไม่เคยเลยนะที่จะเอามาแขวนไว้ตามต้นไม้แล้วให้เขามาไข่นะคะ เคยแต่อยู่ในกรงเพาะเนาะอันนี้เป็นการทดลองนะคะว่าเขาจะ นี่นะคะ เนื่องจากน้องผ่องสีเนี่ยเขาไม่เคยเลี้ยงลูกรอดเลยนะคะสองสามรอบแล้วนะคะ ไม่เคยเลี้ยงรอดเลย นี่คือตัวนี้คือลูกเขาคือตักต้องเอาออกมาเลี้ยงเองนะคะ แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยอยู่ๆก็ตายในรังสามตัวเหมือนที่เคยโพสต์ถามในกลุ่มนะคะว่าทำไมอยู่ๆลูกของเจ้าตัวนี้ตายในรังสามตัวพร้อมกันเลยทั้งๆที่โตใกล้จะลงรังแล้วนะคะ ก็เลยก็เลยลองให้เขาอยู่แบบกรงธรรมชาติ ดูว่าลูกเขาเนี่ยจะรอดหรือเปล่านะคะ เนี่ยกำลังจะเข้ารังนะคะกำลังหารังอยู่ยังยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอารังไหนนะคะ แต่เห็นเขาเข้าเข้าเข้าออกออกรังนี้มากเป็นพิเศษ อันนี้คือลูกชายของเขานะคะ แต่เหมือนจะจำลูกตัวเองไม่ได้นะ เพราะว่าตักเอาไปตั้งแต่เด็กๆนะคะ เขาเลี้ยงลูกไม่ค่อย ไม่รู้เหมือนกัน เลี้ยงอ้วนท้วนสมบูรณ์ทุกตัว แต่ว่าตายนะคะ ไม่รู้ทำไม ไม่รู้ว่าป่วยอากาศเปลี่ยนหรืออะไร แต่มันสามรอบแล้วมันไม่เคยรอดเลยกำลังสงสัยว่าเพราะว่า กะลามะพร้าวอันนี้มันแคบไปทำให้นกโตขึ้นแล้วขาดอากาศหายใจหรือเปล่านะคะ ยังไงถ้าใครมีประสบการณ์เลี้ยงนกเยอะๆเนี่ยก็ช่วยคอมเมนต์บอกตักด้วยนะคะ จะได้เป็นประสบการณ์เนาะว่าเอ๊ะเกิดจากอะไรทำไมเลี้ยงลูกไม่เคยรอดเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูครั้งที่สี่กันว่า จะรอดจะได้เลี้ยงลูกนกของเขาหรือเปล่านะคะ ผ่องสีกำลังหา หารังเลย คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ไอ้ตัวนี้ก็มาแย่งรังแล้วนะคะ อันนี้คือเป็นคู่ของอีกตัวหนึ่งมาหารังให้เมียแน่ๆเลย แย่งรังกันทั้งๆที่มีรังเยอะมากเลยเนี่ย ดูนี่ไม่เอาเลยจะเอาอันนี้อย่างเดียว
เพราะว่ามันมีอันนั้นนะคะ มันมีขนๆนะคะตรงนั้น
ไม่น่าจะเกี่ยวอ่ะโผล่หัวโผล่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 นะคะกำลังเตรียมรังเลยน่ารักมาก ตักไม่กล้าเข้าไปใกล้มากนะคะ เพราะว่ากลัวว่ามันจะตกใจเนาะกลัวมันตกใจเรานะคะ เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนละกันจะได้ไม่เป็นการรบกวนแม่นกนะคะ คีริว จบกันด้วยภาพนกกินอาหารในรังดีกว่านะคะ ติ๋วติ้ว อร่อยกันไหม
แม่ดูชูก้า
น้ำสกปรกแล้วต้องเปลี่ยนน้ำละ
แม่ดูชูก้า
ชูก้าอยู่ไหน
ชูก้ากินขนมปัง
โอ้กินขนมปังเอาขนมปังไปเสียบไปให้กินเชียว น่ารักเชียว
ดูชมวิว
ส่องกระจกด้วย ชมวิวเสร็จมาส่องกระจกนะคะ ตัวนี้เป็นลูกตัวเดียวที่เหลือรอดของน้องผ่องสีเมื่อกี้อ่ะส่องกระจกน่ารักอีกแล้วนะคะ